ครับสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมารีวิวกระติกน้ำแข็งตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ JEEBEL นะทุกคน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเคสของชิปของเขาเหมือนกัน จะเป็น Sin Hero นะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ราคาที่เราซื้อมา ก็ราคาประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะทุกคน แต่ตัวเคสเนี่ยเราซื้อมาแยกต่างหากเลยราคาประมาณสามร้อยกว่าบาท ตัวนี้เก็บน้ำแข็งได้ประมาณ ประมาณหนึ่งยูนิตนะ แต่ว่าสามารถเก็บได้ประมาณหนึ่งวันนี่คือสบายๆเลยทุกคนคือไม่ไม่ละลายเลยนะสำหรับตัวนี้ คือเคสตัวนี้ก็คือสามารถเอาไว้สวมกันเป็นรอยอะไรได้ ก็คือแนะนำอยู่หนึ่งตัวนะครับสำหรับกระติกน้ำแข็งที่ทุกคนใช้แบบใช้ดีอ่ะผมผมจะเปิดน้ำแข็งหลัง คือที่เราใส่น้ำแข็งไปประมาณตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็ประมาณน่าจะใส่ประมาณเกือบสิบเกือบสิบชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นเกือบชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำแข็งให้ดูนะครับ ก็คือนี่ครับน้ำแข็งก็คือไม่ละลายนะทุกคนเนี่ย ไม่มีน้ำเลยนะครับเนี่ย มีแต่น้ำแข็งอยู่นะทุกคนไม่ละลายเลยนะก็คือใช้ดีครับ ก็คือถ้าส่วนส่วนเก็บน้ำแข็งได้จะประมาณได้ประมาณประมาณเกือบสิบชั่วโมงนะอุ๊จะเยอะกว่านั้นอยู่ แต่ตัวเคสตัวเนี้ยหรือตัวเคสสวมตัวเนี้ยคือสามารถซื้อแยกต่างหากได้ ตัวเคสตัวนี้ก็สามารถช่วยในการสแคตหรือการรอยอะไรได้ อาจจะช่วยในการแบบเก็บความเย็นได้ด้วยนะผมว่าเคสตัวนี้นะก็คือตัวนี้มันเป็นผ้าอย่างดีนะทุกคน กันรอยได้ เดี๋ยวผมจะลองสวมให้ทุกคนได้ดูนะ ไซส์ตัวนี้ผมสามารถใส่ได้ถุงประมาณหนึ่งยูนิตอะหนึ่งยูนิตครับ เก็บความเย็นได้นานมาก เดี๋ยวเราจะมาส่งเคสตัวนี้ดู เราจะสวมเป็นแบบนี้นะทุกคนตัวนี้ก็กันรอยกระแทกอะไรได้ครับ นี่เลยจะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะทุกคนก็คือหิ้วสบาย ไม่หนักมากนะครับ ใส่ใส่น้ำแข็งหนึ่งยูนิตก็ผมว่าประมาณกิโลนึงน้ำหนักรวมแล้ว ก็คือเคสตัวนี้เขาจะมีที่หิ้วให้ด้วยนะนี่ก็คือดีครับพกพาง่ายแล้วก็ใช้งานสะดวก ใครที่สนใจก็ สามารถเข้าไปสั่งในแอปออนไลน์ได้ได้ แอปน้ำเงินแอปส้มอะไรก็ก็มีอยู่นะครับ ราคาก็ อาจจะแตกต่างกันไปจาก แต่ละแอปนะ ก็เข้าไปดูนะครับ ใช้ดีมาก เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วทุกคน เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ผมใช้แล้วผมว่ามันโอเคนะเนี่ย ก็ยังไงก็ทุกคนก็ลองไปหาดูใช้ดี นะครับ ก็ จบรีวิวไว้ประมาณนี้นะถังน้ำแข็งตัวนี้